ใจแล้วก็มีพลังในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปอะไรอย่างนี้ด้วย
โอ้โหอ่ะสุดยอดมากนะฮะ เสียงจากคนรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจจริง ๆ ในการแสดงเนาะ
คนกระเป๋าวันนี้จดอะไรมาเปล่า
ไม่เมื่อกี้นั่งอ่านอยู่เมื่อกี้นั่งอ่านอยู่
มีโพยปะเนี่ยมีโพยปะเนี่ยนะทีมนี้เป็นยังไงพี่ไม้โดยรวมแล้วอ่ะสามหนุ่มที่พี่ไม้แบบต้องแบบไปเล่นด้วยอ่ะ
ท่องสคริปต์มาสองวัน บอยแบนด์บอยแบนด์
บอยแบนด์
เอาหมายถึงในรอยทรายเราใช่ไหม
อ่าน ใช่
ผมว่าในรอยทรายเราเปรียบเสมือนทีมเวิร์ค
ครับ
พวกเราทำงานกันเป็นทีมเวิร์กมากๆนะครับตั้งแต่ทีมงานผู้กำกับผู้ช่วยแม้กระทั่งสวัสดิการทุกคนเราเป็นทีมเดียวกันจริงๆนะครับรวมถึงแสดงผู้จัดทุกอย่าง เออเรียกได้ว่าแบบ แปดเดือนที่ผ่านมา เรียกได้เลยว่าเราทำงานด้วยกันมันเป็นครอบครัวจริงๆ
ครับ
ผูกพันมากวันก่อนไลฟ์สดกัน กับพี่ต้ากับพี่สาแล้วก็บอสเฮ้ยผมลืมเลยปกติผมละครผมไม่ค่อยไลฟ์สด
ฮะ
แต่เรื่องนี้ผมไลฟ์ไปถึงตีหนึ่งอะ
โอ้โห
คุยไปเรื่อยไม่รู้คุยอะไร
ใช่ใช่
มันมีเรื่องให้แชร์ไปหมดเนาะ
คุยไปเรื่อย
เออ
ใช่ตอนแรกคือ เอ่อเข้าเข้ากับพี่กีตาร์สองคนแล้วกะว่าแบบเออไลฟ์แป๊บเดียวเล่นๆหลังละครจบใช่เผื่อแบบว่ามีแฟนๆอยากรู้อยากแบบถามเรื่องเกี่ยวกับละครแล้วไปมาเริ่มดึงทีละคนเข้ามา
ครับ อ่าเมาส์มอยนะสาวๆครับ
แล้วคุณไมค์ก็ตามมาทีหลังสรุปว่าตีหนึ่งยาวไปเลยค่ะแล้ววันนั้นก็พี่กีตาร์ก็แบบมีการแจกเสื้อด้วยที่เราใส่วันนี้
แต่เห็นว่าคนที่ได้รางวัลเข้ามาในวันนี้ด้วยนะ
ใช่
มามาไหมฮะมาไหมฮะไหนแสดงตัวหน่อยได้ไหมฮะ
มีมีใครมาทวงเสื้อไหมคะ
อย่าสิเอา
เอา
มา
อ๋อมา
แป๊บนึงนะพี่กำลังหาพี่กำลังหาสติว่าเอ๊ะวันนั้นพี่แจกใครไปบ้าง
มาจริงใช่ไหม ทวงเสื้อพี่กีตาร์ได้นะคะวันนี้
มาทวงได้เลยมาทวงตรงนี้ได้เลยนะฮะโอ้ก็เรียกว่าแบบทำงานกันเป็นทีมจริงๆเนาะทั้งในตอนถ่ายทำและตอนละครจบก็มาโปรโมทกันเป็นทีมซึ่งจะบอกว่าทีมนี้ให้คิวเยอะมากในการโปรโมทเนาะพี่กีตาร์แสดงว่าเขารักพี่กีตาร์จริงๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ ขอบคุณมากๆเลยแต่จะบอกว่าวันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่พลนะขอเสียงตบมือพี่พลหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณที่ให้เกียรติจริงๆคือ
ครับ ครับ ครับ
ไม่คิดน่ะตอนแรกอ่ะคือวางไว้ว่า พ่อจะต้องเป็นใครแล้วเราก็รู้สึกว่าต้องเป็นพ่อที่อบอุ่นและเป็นแฟนคลับพี่พลเขามานานมากๆแล้วแล้วคือแบบถ้าเราได้ทำงานสักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้พี่พลมาร่วมงานด้วยแล้วก็พอติดต่อไปแล้วพี่พลก็รับปากเลยอ่ะเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแบบนักแสดงระดับพี่พลมาเล่นให้ต้องขอบคุณจริงๆมากเลย
ครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
นะคะขอบคุณมากๆแล้วก็พอพี่พลได้เล่นแล้วอ่ะไม้มาชมทุกคนชมมากๆว่าเข้าฉากแล้วเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นมากอ่ะให้คุณไม้เสริมเรื่องพี่พลนิดนึง
ก็จริงๆแต่ก็ดูผลงานพี่พลตั้งแต่
พูดดีๆนะครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
ครับ
เอาไว้รุ่น
ก็ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ใช่ก็คือทุกครั้งเวลาเราเล่นละครนะทุกทุกครั้งที่เข้าฉากแรกด้วยกันกับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ
โอ้ครับ
ครับ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย เออแต่แปลกมากผมเข้ากับพี่พล ตอนแรกก็ตื่นเต้นแต่พอ
ครับ
action ปั๊บได้มองตาเฮ้ยมันหายตื่นเต้นเลย
ฮะ
คือสายตาเขาดูดเราไปอยู่ในห้วงอารมณ์ของตัวละคร
ครับ โอ้โหใช้คำดีมาก
จริงมันรู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนเรามองตาพ่อเราอยู่จริง
ครับ
พ่อที่มีความรักให้กับเราเออแล้ว dialogue มันก็คือคำพูดของตัวละครอ่ะมันก็ออกมาด้วยความรู้สึกที่มันธรรมชาติมาก
ครับ
เออ
ค่ะแล้ววันนี้พี่พลก็มาให้คิวมาด้วยอ่ะคือพอบอกมีพี่พลมาด้วยนะพี่อาร์พอบอกพี่ว่าเออเนี่ยพี่พลให้คิวมาด้วยแบบดีใจมากๆเลยเพราะว่าอยากจะให้แฟนคลับช่องเจ็ดเนี่ยได้ต้อนรับคุณพ่อคนใหม่เข้าบ้านของเราขอเสียงปรบมือพี่พลหน่อยด้วยนะคะ
มาด้วยจังหวะ ครับ ครับ นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอฝากแฟนคลับช่องของเราด้วยบ้านช่องเจ็ดของเราด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
คะฝากต้อนรับคุณพ่อคนใหม่ของเราเข้าบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นพี่กีตาร์ก็ก็แบบต้องรีบเปิดละครเรื่องต่อไปสิ
เอาไว้ก่อนค่ะต่อคิวก่อน
เอาไม่รีบค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป
เออพี่พลก็จะได้มีผลงานกับเราอยู่เรื่อยๆไง
ค่อยเป็นค่อยไป อ่ะคุยกับนางเอกบ้างเดี๋ยวนางเอกเหงา
นะฮะ ไม่จะคุยกับนางเอกเพราะอะไรเพราะว่าหลายคนน่ะวีคที่ผ่านมาชอบ moment ฉากจิ้นจิ้นฉากหวานๆของแต่ละคู่ ก็จะมี moment ของแต่ละคู่ไปอ่ะอย่างที่เป็นพี่ไมค์กับพี่สาก่อน ก็จะมีการปั่นจักรยานการรอบเกาะหมูไปอะไรกัน moment แบบนี้อยากให้เล่าหน่อยเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง ร้อน
เร็วเร็ว
เชื่อเลยว่าร้อน
ร้อนปั่นหลายรอบมาก
นะฮะอ่ะฐิสาก่อนก็ได้ครับ
ค่ะเราปั่นจักรยานไปหลายจังหวัดมากเลยค่ะเรื่องนี้
จริงเหรอ
<laughs> เราไปหลายทะเลแล้วก็ข้ามไปหลายจังหวัดมากเลยค่ะแต่ว่าภาพก็ออกมาสวยงามอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะก็ก็ดีใจค่ะแต่ตอนถ่ายก็ <laughs> อย่างที่บอกแหละมันก็อาจจะร้อนบ้างแต่ก็สนุกค่ะเบื้องหลังสนุก
ครับ เออ
แล้วก็มันก็จะมีฉากน่ารักน่ารักแบบที่เข้าไปดูบ้านร้าง
อ่ะบ้านผีสิงอันนั้นก็น่ารัก
ใช่ อันนั้นก็น่ารักแต่ว่าตอนถ่ายก็คือแบบ ก็ เละเทะกันจริงๆค่ะคือที่
ทำไม ใช้คำว่าเล่นเถอะ
ไม่ คือทีมงานอะเออเซตฉากให้ดูเป็นแบบบ้านร้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีฝุ่นมีอะไรจริงๆก็คือ
ครับ
เข้าไปถ่ายแล้วมันเหมือนเป็นบ้านร้างจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่สนุกค่ะแล้วก็วันนั้นคุณไมค์ก็น่าจะ ต้องไปหาหมอนวดนิดนึง
โอ้โหเป็นเดอะแบกเหรอเดอะแบก
เพราะต้อง ใช่ต้องเป็นเดอะแบบ สงสารคุณไมค์มากสิ่งนั้น
อุ้มอุ้มข้ามจังหวัดนะฉากนั้น
ใช่
จริงเหรอ
ข้ามใช่ใช่
อ๋อเพราะจริงๆการถ่ายทำจริงๆอ่ะหน้าหาดก็เป็นอีกที่หนึ่งตรงบ้านก็เป็นอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่
น่าจะประมาณสามจังหวัด
โอ้โหรวบเลยในฉากเดียว
อ่าตรงบ้านล้างเรามาหน้าหาดเราก็ไปก่อนถึงบ้านล้างโอ้โห
คุ้ม ฮะ
ใช่
เออ
เขาก็เป็นฉากที่น่ารักต้องถามแฟนๆว่าชอบฉากไหนกันครับ
ชอบไหมชอบไหม ชอบนะเห็นไหมแต่เป็นคนแปลพักนะตอนแรกเขาบอกว่าต้นเรื่องชอบใครนะ ต้นเรื่องชอบทิวา
อ่า
แล้วตอนนี้คือชอบ
แต่พอกลางๆเรื่องยังไง ตะวันละอ่าเห็นไหมล่ะเปลี่ยนไปละ เออทิวาเจ้าเล่ห์ไง ไม่ชัดเจนถูก
ไม่
อัน
ไหม
ชัดเจน
นี้อันนี้แฟนคลับอินมากเลยนะ
ชอบชอบ
ที่ว่ามีโลกสองใบ
อินมากใช่ไหมคะอิน
เออ
ดูหน้าเขาแบบอินมาก
จริงอินเห็นไหมล่ะ
หน้าอินอินหน้าหน้าแบบได้อ่ะ
ทิวาดูอยากมีโลกสองใบถูกไหม
เออ
ไม่แล้วยิ่งกว่ารถไฟชนกันนะรถไฟดันรู้จักกันไปอีกอ่ะล่าสุด
ล่าสุดก็คือเจอกันแล้วสามคน
เจอกันแล้วด้วย
ใช่
เออเลิกลักนะเราเลิกลักนะเออ
ดีนะยังเหลือตะวันอยู่
ปะโถนี่คือเสียงจากแฟนละครของจริงนะฮะมุมหวานๆระหว่างพี่ไมค์กับพี่สาวเนี่ยมันมันเป็นในเชิงไหนคือคือแบบตะวันเขาเริ่มมีใจแล้วถูกไหม
คือมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆนะครับอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เขาลืมตาขึ้นมาจนเขาจำอะไรไม่ได้เขาก็เจอผู้หญิงคนนี้นะครับหลายๆครั้งที่เขาก็ไม่น่ารักกับผู้หญิงคนนี้แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ยังทนเขาอยู่ตลอดจนวันหนึ่งในตอนที่ผ่านมาความจำเขามันเริ่มกลับมาแล้ว
ครับ
เออแล้วเขาก็รู้เลยว่าเขาไม่ใช่ที่วาที่เป็นแฟนของวิจริงๆแล้วก็เวลาเนี่ยมันนับถอยหลังลงทุกทีภารกิจจบเมื่อไหร่เขาคิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ
เออแต่ก็รู้ตัวว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ของเราแต่เราจะใช้เวลาที่ตรงนี้ที่อยู่กับเขาให้ดีที่สุดแค่นั้นเองอ่า ก็เป็นคนที่สอนเรื่องความรักให้กับเรา
นี
ลืมน้องๆห้าค่นตอนต้นไปเลย
<laughs> ตอนต้นแต่เราจำแม่นนะจำได้ถึงห้าคนน่ะ เออโอ้โห นะฮะก็แสดงว่าเขาเติมเต็มมุมมองความรักให้
ครับ
แต่ดูแคร์อยู่นะเพราะว่าก็ดูไม่อยากโกหกเขาแล้ว เนาะ
เป็นห่วงความรู้สึกเขา
ดูความรู้สึก
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารักเขาไปแล้ว
นะวีมาลาสวยขนาดนี้เนาะ
ใช่
ผู้ชายก็ต้องหลงเป็นธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่เถียงหน่อยเหรอนะฮะอ่ะตัดภาพมานะฮะมาที่คู่ของเกรซนะฮะกับทิวาที่เป็นตะวันกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นเชิงแบบห่วงใยเนาะ เอออ่ะเป็นยังไงสำหรับมุมมองความรักความหวานหวานสกาย
ก็รู้สึกว่ามีผู้ชายคนนึง
อ่ะเขานะฮะ
ทำไมหันไปมองหน้าไมค์ก่อนเออทำไมฉันแบบเดี๋ยวก่อนนะคือฉันหันไปแล้วแบบ
เขานะมองสายตาให้ทัก เขามอง เขามองแบบเหมือนว่าอยู่ในห้วงอ่ะไม้สายตาที่มองสกายมันแปลกมากเลย
ไมค์ พี่นั่งตรงกลางเดี๋ยวพี่เปลี่ยนที่นั่งดีกว่า
แม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้อง เพราะนะแม่ไปนั่งข้างๆผู้ชายคนนึงก็ได้นะใส่แว่นนะคุณเตอร์ปริยะอ่ะ ไม่ต้องขั้นกลางเขาจ้ะ
อ่ามาแต่เมื่อกี้เห็นใช่ไหม
เห็นสายตา
คือหันไปพอดีเป๊ะเลยอ่ะอ่ามาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เห็นไหม เป็นยังไงนะจ๊ะสกาย
ว่าใครๆจะพูดก่อน
อ๋อ่
ใช ก็คือ รู้สึกว่าแบบชีวิตเรานี่มันผ่านมาแต่ละวันค่อนข้างลำบากอยู่แล้วในของเกรซนะคะแล้วจู่ๆก็มีผู้ชายคนนึงโผล่ขึ้นมาแล้วเขาแบบเขาดูแลเราช่วยเราให้ความอบอุ่นเราได้ทุกสถานการณ์เลยอะค่ะผู้หญิงเนาะแล้วแบบว่าอ่อนไหวอะค่ะถ้าเขามาทำดีด้วยเออ
อืมแล้วผู้ชาย
แล้วที่สำคัญเกรซเขาก็โสดอยู่แล้วไม่ได้มีใคร
ใช่
แต่ว่าไอเราเนี่ยสิ
อืม เอออ่ะโทษนะฮะอันนี้คือในเรื่องหรือนอกเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่องดี
อ๋อในเรื่องโอเคโอเคโอเค
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
มันมันไม่ค่อยอยู่แต่ตัว
ในเรื่องในเรื่อง
ก็ต้องย้ำนิดนึงอ๋อโอเคพอในเรื่องเรามีเจ้าของอยู่แล้วเรารู้อยู่เต็มอกไง
เออแต่ว่า ใคร
ฮะเนี่ย
เอามาเอามา
พี่สาใครมาตามหรอ
แฟนคลับแฟนคลับทำไมทำไมมันขึ้นอยู่บันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้
เอาดีๆอ๋อ ระแวงเลยเนี่ย แซวมากจนระแวงเลยอะยังไงนะครับคุณไมค์
บอสทักทายชั้นหกดิ
เปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ
รอรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวถึงคิวบอลแล้วกัน รอกรี๊ดเลยนะรอกรี๊ดเลยนะ
แฟนคลับฉันรอเลยเนาะนะฮะคือยังไงนะพี่ไมค์
คือจริงๆผมว่าเข้าใจตัวละครของที่วานะฮะคือมันเกิดมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ากับวิอ่ะเขา คือมันเหมือนกับเราโตมาด้วยกัน
ฮะ
เออ ก็โตมาด้วยกันแล้วก็อยู่มาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ก็